หมออีแดงคำแรงพี่บอกพี่มา โอ้สเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง พี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอ ลืมแล้วบ่ ลืมอ้ายแล้วบ่
สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ที่เคารพรักทุกคนครับ ที่กำลังรับชมรับฟังทางช่องสายจ๊วดเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศหน้าวัดครับ ฮะ
เก่งแต่ว่า
ยังนะ โอ้ย ตกใจเบิด
20 บาท
มากับตลกผู้น่าหยอก เสือออกเพชรลำเพลิน บรรยากาศหน้าวัดครับผม ครับ เป็นยางเมืองบรรยากาศครับ
ไม่
แดดอ่อนแล้วครับ
บ่ฟ้าไม่นี่เด้อ
ฮะ
ยังปั่นไฟบ่ฟ้า
เซ่ โอ้โห เอามา วัดห้วยปราบ ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา แม่นบ่ <laughs> ชลบุรีครับ มายังล่ะ ฮะ ไปยังมา ไปใส่มา
ฮะ
ไปใส่มา
กินข้าวเพิ่งอิ่มครับ
ปื้อ รอบไหน
ไหนก่อน
รอบไหน
รอบสอง
บ่เชื่อ รอบสองพ่อบ่เชื่อหรอกวะ
ไม่
บ่สิบ่สามแล้วบ่
ว่าแล้วครับ
บ่สามบ่สี่แล้วบ่
มื้อแลงบ่รับ ยังมารอบสามโอ้ย
เดินไปนี่ย่อยครับ หิวอีก
โอ้ย
เบิ่งพี่น้องถนนอมตะอีหลีครับ ถนนบ่แล้วจักเทื่อ ถนนเพิ่น
ห้วยปราบครับ
วัดห้วยปราบ มาพี่น้องมาเนี่ย ที่จอดรถมอเตอร์ไซค์พี่น้อง คิดว่า
วัดห้วยปราบ
ที่เจ้าหน้าที่ดูแล เป็นงานประเพณีลอยกระทง แม่ค้าหลายครับ เดี๋ยวมีโอกาสสิมาไล่หาแม่ค้าขายปลาหมึก
ครับ มาเดี๋ยวช่องนี้เพิ่นสิพาไปเบิ่งแม่ค้าขายปลาหมึก
เนี่ย มื้อนี้เนาะ มีโอกาส เข้าวัดนคร มาเบิ่งแม่ค้าก่อนเฮา นี่ครับ แม่ค้าหลายครับ อันนี้ทางหน้านี่ แม่ค้า แม่ค้า
ครับ
แม่ค้ากำลังตั้งร้าน ลูกกระจาง คุณทางคุณมะพร้าว มะพร้าว ตอนนี้งานวันแรก 25 ถึง 27 อันนี้เสื้อหนาวตัวนี้ โอ้ เสื้อผ้ามีหลายอย่างหลายชนิด คุณนะครับ พูด รองเท้าก็คือหลายแท้ รองเท้า
โอ้ ฟิล์ม ฟิล์ม
ฟิล์ม ฟิล์มถ่ายหนังบ่
ฟิล์ม โอ้ย
ฟิล์มหยังหั่น
ฟิล์มมันโทรศัพท์ครับ
อ๋อ นึกว่าฟิล์มถ่ายหนัง กางเกง กางเกง กระเป๋างามเลยวะ นี่ครับ เสื้อผ้า มือหนึ่ง มือสอง รถน้ำแข็ง รถแม่ค้าก็หลาย สาธุ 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 ท่านเด็กตั้งอยู่
ห้องน้ำทางไหน
พนม พนม เอ้า นี่ดิห้องน้ำนี่ นี่ดิ นี่ดิ แม่นดิ
เดี๋ยวขอพี่น้องกันเด้อ
โอ้ ไป ไป บ่ถ่าแล้ว เอ้า เป่าวิว ไปใส่ลูก
ไปหาอะไรกิน
เว้ย เอาแล้ว พนันสิลดหุ่น มีกระทง มื้อนี้ลอยกระทงก็ได้นะครับ <laughs> 25 26 27 พุ้นกินอิ่มแล้ว หาเข้าห้องน้ำมันนี่ ตลกคุณนายหยอก เสี่ยออกเพชรลำเพลิน นี่ครับ จัดระเบียบ รถเฮากับเขา ทั้งที่ก็หลายครับ เขาได้หนึ่ง สอง สาม สามทางครับ โอ้
วันเงินไส้
มีแต่ลุงพวง
มีแต่ลุงพวงก็
แม่แตนว่าจังไดแม่แตนจานลอยมาบ่แม่แตนว่าเอ้าตายแล้วจานลอยมาบ่เนาะบัดนี้เนาะ
มีแต่ลุงพวงกับลุงร้อยบ่ มีแต่ลุงพวงกับลุงร้อยบ่
จันลอยมาบ่
แม่แตน Channel
มันเป็นเสียแล้ว
มีแต่คนถามแต่ว่าข่อยก็เลยว่าคือบ่ถามในจานลอยได้มาไล่ไปข่อยสิเอามาไล่ให้คือบ่ถามจักเดือนนั่นน่ะข่อยถามคำนี้เลย
งำ
ดอนเอาแผงมาพี่
แต่ว่า
160 บาทที่เขาขาย
ครับครับ
ครับพ่อครับ160 บาทครับพ่อ
ครับ
ป้ายอันผู้ใดจะพาเพิ่นติดไว้อยู่บน160 บาท
อีหยัง
เนี่ยยายเราก็ลอตเตอรี่ไปแล้วมาแม่
ฮะ เบิ่งหยังเบิ่งผลงานเจ้าของ
โซ่ยังไง
<laughs> คือว่าไปอาบน้ำใส่แย่กันดินั่นน่ะผู้นั้น <laughs> บ่แม่นผู้ เพิ่นเบิ่ง <laughs> เอาลูกชายเขาเอารถไปจอดหั่นไหม แม่ค้าหลายครับแม่ค้าเดี๋ยวมื้อแลงสิย่างหาแม่ค้าปลาหมึก พุ่นทางพุ่นคันได้ย่างไปมีเสียงเพลงจะลบมาพี่ครับ ทั้งพี่ครับ นี่ครับ เนี่ยครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเฮา ครับผม <laughs> เป็นไดป๋ามอน พาจวด เป็นไดล่ะ
นี่ครับ
เป็นจังได ขายมุมเดียวบ่
สอง
สองบ่
ไปสอง
ตันได้ตังค์เด้
ยังกำลังออกมา
จวดเท่า
มัน คือคืนที่ดอก
<laughs> มื้อแรกเนาะมื้อแรกเป็นวันหยุดพอดี เนาะ นี่จาก ป๋ามอนพาจวดนี่แหละ มื้ออื่นก็ รถแห่สองมื้อบ่
รถแห่สองมือ
26 27นะพี่น้องนี่รถแห่เด้อนะครับ พี่น้องเฮา เอียงเลย <laughs> ลูกหลาน ตามนีนบ่นี่มื้อแลงตามนีนบ่นี่ นะ เอา ไปใส่ลูก
จะอาบน้ำ
พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นเด้พุ่นพุ่นพุ่น ไปฟิล์มพุ่นน่ะ เนี่ยครับ ได้ลูก ฮะ
ในระบบจะไปเกี่ยงกันจบแล้วครับ
ไฟ
ระบบเกี่ยงกันจบแล้วครับ
ไล่ก่อนบ่สิติดเครื่องให้ก่อน
แล้วจะพา
บ่
พอจักครึ่งชั่วโมง
ได้ถ้าพร้อมแล้วพ่อจะติดเครื่องปั่นให้ก่อนเด้อไล่ก่อนเลยนั่นแหละ จอกลางดิ นั่นแหละถ้าพร้อมก็จะเปิดเครื่องปั่นให้ก่อนเลยครับ ไล่ระบบไฟก่อน ครับทีมไลท์ทีมไลท์ครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับ lighting lighting <laughs> เนี่ยครับ นี่ครับพื้นบ่เรียบครับมันตั้งยากจักหน่อยครับ ลำโพงพื้นไม่เรียบ ก็เลยต้องดัดเอาครับ มาพี่น้องกำลังใจเด้อ มาแลงครับ เวทีเรียบร้อย เหลือแค่ติดจอครับ ติดจอ แล้วก็ไล่ระบบไฟ แล้วก็เครื่องเสียง ฟังพุ้นก็แป๊บเดียว ฟังพุ้นโอเคอยู่ แต่ฟังพี้บ่เรียบครับ เอามื้อนี้ฝากเด้อพี่น้อง อามิเจอร์ครับ อามิเจอร์ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ผ่านช่องวิทูรย์ สายจ๊วดเพชรลำเพลินนำเด้อครับ จวดๆ สวัสดีครับ